เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมา สปอร์ตโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสุดยอด เฮ็ดกล้องเฮ็ดกล้อง โอ้ โห ชีวิต
เขาอยากเห็น V12 วิ่งนะครับอาจารย์ อยากให้เอา V12 เอาไปวิ่งโชว์หน่อย อ้าวมาทุกคันครับวันนี้มีทุกรุ่นนี่
ครบพี่ตู่ครับลุยเลยครับ
ล่าสุดนะฮะก็ต้องมาวิ่งโชว์ด้วย มาลองดูนะครับ SLK 350 นะครับกับ 190T